หากเอ่ยถึงพาหนะแห่งองค์พระนารายณ์ย่อมมีนามแห่งพระยาครุฑผู้ยิ่งใหญ่เป็นที่ประจักษ์ แต่ก่อนที่องค์มหาเทพครุฑจะเฉิดฉาย พระฤาษีกัสยปเทพบิดาได้มีชายาคู่บารมีสองนาง คือพระนางวินตาผู้เลอโฉม และพระนางกัทรุผู้เจ้าเล่ห์ ครั้งหนึ่ง ทั้งสองนางได้ขอพรต่อสามีเพื่อมีโอรสธิดา พระนางกัทรุได้พรให้มีโอรสเป็นพญานาคถึง 1,000 องค์ ส่วนพระนางวินตาได้พรให้มีโอรสผู้มีอานุภาพมากแต่เพียงสององค์ พระนางกัทรุให้กำเนิดพญานาคมากมายในทันที ส่วนพระนางวินตาเฝ้ารอคอยนานนับ500 ปีอย่างอดทน นางเห็นว่าไข่ที่ตนนอนกกอยู่ไม่มีทีท่าจะฟัก จึงเผลอทุบไข่ใบหนึ่งด้วยความไม่มั่นคง ผลคือ อสุรกายอรูณผู้ยังไม่สมบูรณ์ได้ถือกำเนิดขึ้น และสาปให้มารดาเป็นทาสนางกัทรุ ส่วนไข่อีกใบนั้น พระนางวินตาประคบประหงมด้วยความรักอีก500 ปีถัดมา จนวันหนึ่งไข่ก็ฟักออกเป็นพญาครุฑผู้เรืองอำนาจ รัศมีเปล่งประกายทั่วฟ้า ถือกำเนิดมาพร้อมพลังและปีกอันสง่างาม เพื่อปลดปล่อยมารดาจากพันธนาการ นามของพระองค์คือครุฑผู้เป็นมหาเทพและเทพพาหนะแห่งองค์พระวิษณุ